กลับไปได้อะพวกมึงยังจะเรียนสายนี้อีกวะ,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 ะมึงนี่สร้างหัเรื่องเดือดร้อนอยู่ตลอดเลยนะอะในสมองพวกมึงอะเคยคิดเรื่องดีๆบ้างไหมคนดีดเยอะจยะจงไม่เอางะคอยเหี้ยนเนี่ยรู้่ะ ว่ามันเป็นเสน่ห์ของสายนี้ว่ะสายที่เราเอาตัวรอดผมไม่ต้องคิดมากนะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแหละมึงเก็บข้าวของจบบ้านดูเลยนะเราจะเสื้อกลับมาอีกสำหรับกูอะเพื่อนในสถาบันไม่สับคัญเท่ากันอย่านเห็เล็ไฟบีเนี่ยกไไูว่ากระหนกพายุแม่เราน s <S แน่ไอพวกขี้อะไรไม่มโดดจริง ไม่อยู่ชนเราจะเตะกันต่อจะเหมือนมึงกับกูจะดวงชงตีก,กันชงกูเลยไหมอย่าให้กูเจอแม่แล้วกันเต็มตัวสวดอภิธรรมศพไปเลยแล้วอย่าเสือกมายุ่งกับลูกสาวกูอีกเพราะคนอย่างมึงไม่มีอนาคตถึงพวกผมจะไม่มีอนาคตแต่ว่าผมก็มีหัวใจด้วยแลแ้วก็กระสุนก็ระสุนเพราะว่ากูรีบจะนอนแล้ว ติดนอุ้มสี่ทุ่มห้าทุ่มตะเตี้ยมใหญ่ยกมึงเกงไม่ใช่เหรอมึงแกงไม่ใช่เหรอมื่เสียงปึงดังพวกมันไม่เสือกเวอะปังปังปังมึงจะตีกันอีกแล้วคิดหน่อยเถอะพ่อุึมจะเสลิ่ดถ้าไม่เจอหากแม่มึงนอนป่วยพ่อมึงนอนเอิร์ดมึงอาจจะเห็นค่าชีวิตไอ้เพื่อนเอิร์ดเผลอเลิกมัวเมาคำเดียวถ้าเพื่อนเอิร์ดไม่แน่พี่จะย้ยไปไหั้นถ้าไป็เพื่อนเคิร์ดเป็สัตวูเชื่อนะเว้ยว่าทุกคน ต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้อยู่ที่ว่ามึงอ่ะจะแสดองออกมาแบบไหนแค่น,นี้าเองนนี้สักสิสิ่งเหล่านี้มันไม่มีความหมายอยากให้คิดทมควรรูดด้กออย่าเลยน้องพี่น้องมาแล้ว